สวัสดีค่ะแนทค่ะแนทจากร้าน Siam TPL Maxshop นะคะ ร้านของแนทนะคะ ตั้งอยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีและเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ถ้าใครแบบไม่รู้จักวัดสวนแก้วใกล้เซ็นทรัลเวสเกตอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่แนทจะทำคลิปที่มีสาระความรู้บ้าง ไม่มีสาระความรู้บ้างนะคะ มาให้ทุกท่านรับชมกันนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงยางไซส์หนึ่งค่ะ ก็คือไซส์ขอบ 20 นะคะ แต่ว่าขอบ 20 ในปัจจุบันนะคะ มียางออกมาให้เลือกเยอะมาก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 ๆเลย แต่ว่าแต่ก่อนเนี้ยเดิมๆนะเราก็จะรู้จักเป็นไซส์ประมาณ 265 50 20 เท่านั้นเอง ก็คือวันนี้เราขอจะพูดไซส์ยาง 20 เฉพาะกลุ่มเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์รถกระบะนะคะ หรือรถ PPV นะคะ ที่จะเลือกใช้ยางสูงประมาณนี้ แล้ววันนี้ค่ะ เราก็จะมียางให้ดูอีกทั้งหมด 5 ไซส์ด้วยกันนะคะ จะมีเป็น 265 50 20 นี่คือตัว standard นะ แล้วก็ขยับมาเป็น 265 55 20 285 50 20 275 55 20 275 60 20 แล้วก็ 305 55 20 นะคะ ท่านใดนะคะ เล็งยางตัวไหนไซส์ไหนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพเปรียบเทียบแล้วก็ เอ๊ะไอไซส์พวกนี้มีตั้งเยอะแยะมากมายเนี่ย มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะยางตัวนี้ นี่เลยแชร์แดนตัวนี้ค่ะ ตัวที่เราพูดถึงเป็นตัว standard โดยทั่วไปที่ทุกคนนะคะ รู้จักคนที่ใช้ขอบ 20 โดยส่วนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ PPV Mu X Fortuner ส่วนมากจะใช้เป็น 265 50 20 เพราะตัวนี้ใส่ได้เลยไม่ติดนะคะ ใส่ได้กับรถ Fortuner รุ่นเก่า Pajero รุ่นใหม่รุ่นเก่าคือใส่ได้หมดเป็นตัว standard พิมพ์นิยมเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเขาก็จะมีลายยางให้เลือกมากมายมากมายมาก ๆเลยนะคะ แต่ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้มีความสูงขึ้นกว่าตัวนี้นิดหนึ่ง ตัวนี้มันความสูงอยู่ที่ 50 ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ 55 นะคะ หน้ายางตรงนี้เขาจะเท่าเดิมเลยนะคะ เท่าเดิมเลยแต่ว่าความสูงสูงขึ้นมานะคะ แก้มความสูงอันเนี้ยมันดูต่างกันไม่มาก แต่ว่ามันสูงขึ้นประมาณครึ่งนิ้วตัวนี้ถ้าเทียบกัน แล้วมันก็จะได้ความดุความโหดมากขึ้นสำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงรถมากมาย อยากได้ยางสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ โอเคตอนนี้เราก็จะมีเสียงบันเทิงในการทำงานเข้ามาด้วยนะคะ ให้รู้ว่ามีการ enjoy ในการทำงานและถัดมาสำหรับสาย Ford Everest เลยค่ะ ยางคู่นี้ Ford Everest ปัจจุบันนะคะ จะเป็นไซส์ 255 55 20 ค่ะ แต่ว่ายางมันหน้าแคบไป มันเตี้ยไป เขาก็เลยขยับไซส์ค่ะ ก็เลยจัดมาเป็น 275 55 20 นะคะ และ 285 50 20 ถ้าใครสายลุยหน่อย โหดหน่อย ดุดันหน่อย ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร และต้องการความหล่อแบบนี้ เป็นตัวหนังสือขาวแบบนี้หล่อมากๆ และยางลายสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือความสูงไม่เท่าเดิมนะ ตัวนี้หน้ายางกว้างขึ้นจาก 265 มาเป็น 275 แล้วก็ความสูงค่ะ สูงขึ้นจาก 265 ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ 275 55 20 จะสูงกว่าตัว 265 ทั้ง 2 ตัวนี้ ลูกค้าชอบมี choice ว่าเฮ้ยไม่อยากได้ยาง RT ไม่ได้อยากได้ยางที่ดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะแนะนำนะคะจะเป็น 285 นะคะ 50 20 ตัวนี้จะมีลาย AT3 นะคะ เป็นยางที่ลายไม่ได้เสียงดังมากนะคะ เป็นลายที่ลุยได้ทางเรียบได้นะคะ AT3 ตัวนี้มาในไซส์ 285 50 20 ก็คือจะมีหน้ากว้างมากกว่าตัว 275 นะคะ Ford Everest ใส่ได้ง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค Ford Everest ยังไม่อยากเปลี่ยนแม็กนะ ใครที่ยอดนิยมที่สุดเลย ยอดนิยมมากๆคือ 275 55 20 ตัวนี้ รัดกับล้อเดิมนะคะ ก็ยังสวยถูกใจมีความดุดันไม่เกรงใจใครเพิ่มแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะคะ ต้องมาลุยเลยค่ะที่แม็กต่อแม็กแล้วก็จัดทรงด้วยเนาะยกขึ้นนิดนึงนี่คือหล่อสุดๆ และ 275 60 20 ค่ะ ตัวนี้สำหรับ Ford Everest ใส่ได้ ส่วนตัวรถตัว PPV ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero หรือว่า m ิ X นะคะ ก็คือต้องยกขึ้นหน่อย พวกนี้ก็คือต้องยกขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะคะ และตัวนี้โอ้โหยางใหญ่มากเลยอะยางมันใหญ่กว่าตัวเราอีกด้วยนะ ตัวนี้ค่ะ 305 55 20 เรียกได้ว่าหน้ากว้างที่สุดในตระกูลนี้เลยนะคะ หน้ากว้างที่สุดแล้ว ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใส่ต้องยกค่ะ ฟอร์ดรู้สึกยกถึง 3 นิ้วด้วยกันเลย คือสายลุยดุดันแบบว่าอยากได้ทรงโหดๆนะคะ ต้องจัดตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะมีลูกค้ามาทำการติดตั้งแม็กยางนะคะ ขออนุญาตลูกค้านะคะทำการเทียบให้ดูระหว่างยางติดรถไซส์เดิม 255 55 20 เทียบกับ 265 50 20 และยางตัวอื่นนะคะ จะมีหน้าตาอยู่ประมาณไหนใส่ไปแล้วมันจะดูแบบว่าคับซุมแค่ไหนและเดี๋ยวมาชมความหล่อของ Ford Everest คันนี้กันค่ะรอติดตามชมค่ะ ค่ะและวันนี้เราอยู่กับตัว Ford Everest ค่ะเพิ่งออกจากศูนย์นะคะป้ายแดงนะคะสีดำเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะและวันนี้ค่ะเลือกล้อแม็กได้แล้วจะเป็นสไตล์ดำซาตินนะคะและยางค่ะตระกูลโตโยทั้งนั้นเลยตัวนี้จริงๆแล้วอะค่ะมีความสูงลดลงจากไซส์ติดรถเดิมไซส์ติดรถเดิมของเขานี่มาดูตัวนี้ค่ะ255 55 20นะมาแบบสไตล์ลาย HT ลายเงียบๆมันไม่ดุดันคือ Ford มันต้องดุดันไม่เกรงใจใครก็ต้องขยับลายเข้ามานิดนึงค่ะเป็นตัว AT3 แต่265 50 20ไม่เอาค่ะไม่ใส่หล่อขึ้นต้องสูงขึ้นหน้ายางกว้างขึ้นค่ะตัวนี้265นะคะ55 20ทุกคนแต่ว่าก็งงใช่ไหมว่าตอนแรกมา255 55 20ตัวนี้265 55 20 55ตรงกลางของเขาอ่ะมันไม่ได้สูงเท่ากันนะทุกคนตัว55ของ265เนี่ยจะสูงกว่าเพราะว่าซีรีส์ตรงกลางของเขาค่ะมันจะแปรผันตามหน้ายางฉะนั้นวันนี้ใส่ไปหน้ายางกว้างขึ้นความสูงมากขึ้นนะคะและไซส์ถัดมาอันนี้คือแบบว่าพิมพ์นิยม275 55 20ไม่โหลดใส่ตัวนี้เลยหล่อมากสวยมากนะคะแต่ในวันนี้ค่ะลูกค้าของเรานะคะเลือกใช้เป็นนี่เลย265 55 20 Toyo AT3 เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ความดุดันมากขึ้นแต่ว่า คือสไตล์ Ford ไม่อยากใช้ HT อยากใช้ AT และวิ่งถนนดำมากกว่านะคะตัวนี้มีดัชนีรองรับน้ำหนักนะคะได้ความเร็วถึง 113H นะคะใช้ความเร็วได้ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ติดตั้งออกมานะคะหน้าตาโฉมเขาเป็นยังไงนะคะรอติดตามชมนะคะ โอเคค่ะสำหรับ Ford Everest ที่มาทำการเปลี่ยนลุคให้ดุดันไม่เกรงใจใครแต่ว่าตอนนี้แดดก็ร้อนไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะคะที่ประเทศไทยนี่เลยล้อสีดำเข้มแบบนี้นะคะเป็นสีดำซาตินนะคะใส่ไปติดตั้งพร้อมกับยางสุดหล่อนะคะที่สมรรถนะเต็มปลีอย่างตัว Toyo AT3 นะคะ Complete Look แล้วเป็นแบบนี้นะคะทรงสวยมากๆเลยค่ะสำหรับแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 26 รู 139 นะคะ Offset 20 นะคะ กว้าง 9 นิ้วนะคะ มาในสีดำซาตินนะคะ รัดกับยาง 265 55 20 นะคะ Toyo Open Country AT3 นะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะมีรับประกันนะคะ บาดบวมแตกตามเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ภายใน 60 วันนะคะแล้วก็รับประกันคุณภาพยางนานถึง 2 ปีด้วยกันโหตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความร้อนแรงของ Ford Everest คันนี้ได้นะคะหล่อสวยงามขนาดนี้ดุดันมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาชมนะคะแบบทุกมิติเลยว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ขอฝากร้านแนทเอาไว้นิดนึงนะคะ ร้านของแนทนะคะ ใกล้อยู่บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้นะคะ ชมความหล่อกันให้เต็มตาสำหรับ Ford Everest นะคะ วันนี้แนทไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0822492295 นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ กราบสวัสดีค่ะ